สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 25 มิถุนายน 2565 นะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้าน ทีโอโดโร ล็อกซิน จูเนียร์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของฟิลิปปินส์ ได้แถลงข่าวเกี่ยวกับการยุติการเจรจาร่วมกับรัฐบาลจีนเกี่ยวกับโครงการสำรวจพลังงานร่วมกันในพื้นที่ทะเลจีนใต้นะครับ โดยทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของฟิลิปปินส์นั้นได้เปิดเผยนะครับว่าความร่วมมือดังกล่าวเป็นไปตามการลงนามร่วมกันเมื่อปี 2561 โดยจะเป็นการสำรวจและพัฒนาโครงการเกี่ยวกับน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในพื้นที่ทะเลจีนใต้เพื่อระงับข้อพิพาทระหว่างทั้งสองประเทศเกี่ยวกับหมู่เกาะแนวสันดอนและน่านน้ำพิพาทหลายจุดในพื้นที่แห่งนี้ซึ่งรัฐบาลของฟิลิปปินส์นั้นได้อนุญาตให้ผู้ประกอบการของฟิลิปปินส์เข้าไปดำเนินการเมื่อปี 2563 ทั้งนี้เนี่ยครับรัฐมนตรีต่างประเทศของฟิลิปปินส์นั้นปฏิเสธที่จะให้เหตุผลอย่างเป็นทางการโดยกล่าวเพียงสั้นๆว่ากระทรวงการต่างประเทศของฟิลิปปินส์ปฏิบัติตามคำสั่งของทางด้านประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เต้ซึ่งมองว่าฟิลิปปินส์ไม่ได้บรรลุเป้าหมายใดตามข้อตกลงนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่การทูตหมายเลขหนึ่งของรัฐบาลฟิลิปปินส์ทิ้งท้ายด้วยว่าการยกเลิกความร่วมมือนี้ไม่ได้หมายความว่าจีนกับฟิลิปปินส์ต้องเห็นต่างกันทุกเรื่องด้านสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงมะนิลายังปฏิเสธที่จะให้ความเห็นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว ฟิลิปปินส์ประท้วงจีนเมื่อต้นเดือนมิถุนายน 2565 นะครับกรณีการประกาศพื้นที่ห้ามจับปลาในทะเลจีนใต้ระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมาจนไปถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ที่จะครอบคลุมพื้นที่บางส่วนนอกชายฝั่งทางตะวันตกของฟิลิปปินส์ซึ่งรัฐบาลฟิลิปปินส์เรียกว่าทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตกนั่นเองนะครับ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยครับจากทางด้านกระทรวงการต่างประเทศฟิลิปปินส์นะครับโดยทางด้านนายทีโอโดโร ล็อกซินจูเนียร์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของฟิลิปปินส์ในครั้งนี้เนี่ยครับหลายฝ่ายก็บอกว่านี่อาจจะเป็นการทิ้งทวนของรัฐบาลภายใต้การนำของโรดริโก ดูเตอร์เต้นะครับแล้วก็ให้ทางด้านรัฐบาลใหม่ที่จะมาดำเนินการในการสารงานต่อเนี่ยครับเป็นผู้ที่จะต้องตัดสินใจกับเรื่องดังกล่าวหรือไม่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นการ เจรจาเรื่องของการที่จะร่วมมือทางโครงการพลังงานนั้นอยู่ภายใต้การดูแลของทางด้าน โรดริโก ดูเตอร์เต้นะครับแต่ว่าเขาเองนั้นเนี่ยกำลังจะพ้นจากตำแหน่งอีกไม่นานหลังจากนี้ก็อาจจะยกเลิกโครงการนี้แล้วหลังจากนี้เนี่ยครับว่าการประสานงานต่อในการดำเนินการต่างๆนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของประธานาธิบดีแล้วก็รองประธานาธิบดีซึ่งรองประธานาธิบดีนั้นก็เป็นลูกสาวของโรดริโก ดูเตอร์เต้นั่นแหละครับก็ต้องรอดูว่าความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยครับท้ายที่สุดแล้วจะนำมา ซึ่งความขัดแย้งระหว่างทางด้านฟิลิปปินส์อีกรอบหนึ่งหรือไม่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองนั้นก็มีข้อพิพาททางทะเลกันแล้วก็ความบาดหมางใจนั้นเนี่ยก็จางหายไปหลังจากที่มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับในการที่จะร่วมมือกันสำรวจทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้แล้วก็แบ่งผลประโยชน์ร่วมกันแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเมื่อยกเลิกกันไปแล้วนั้นเนี่ยครับจะทำให้ข้อพิพาทกลับมารุนแรงอีกครั้งหรือไม่แบบนี้ต้องตามติดกันต่อไปครับ